สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะว่า คนคนนี้จะมีวันที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่จริงๆเมื่อไหร่นะคะ คนคนนี้ดูเหมือนว่า อาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ ดูแล ประคบประหงมเขา เสมือน อ่าลูกเล็กๆอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เขาคิดจะทำอะไรก็จะมีคนคอย support คอยดูแลแทบจะ ไม่ เหมือนกับว่าไม่มีความเสี่ยงเลยชีวิต ในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ดูเหมือนกับเขาจะไม่ได้เสี่ยงอะไรเลย และมันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยอรอบคอบในการคบคน เห็นไหมคะคนนี้เนี่ย Strength รูปนี้มันจะเป็นรูปที่เหมือนกับว่า สิงโตตัวนี้ดูแล้วเหมือนกับไม่ได้เชื่องร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแววตาเขาดูเหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะขย่ำเธอได้เหมือนกัน และทีนี้เนี่ยก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยวางใจคนง่าย เชื่อใจคนง่าย ทำให้เกิดปัญหาอยู่บ่อยๆ เห็นไหมคะปัญหาเนี่ยบางทีปล่อยให้สูงเป็นภูเขาท่วมหัวแล้วถึงจะปะทุออกมา เพราะฉะนั้นวันที่คนคนนี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้จริงๆ ก็คือในวันที่เขาจะต้องยืนด้วยลำแข้งของเขา วันที่เขาจะต้องทำอะไรด้วยตัวของเขาเอง โดยที่ ไม่มีคนรอบข้างคอยประคบประหงมเขาอีกต่อไป เพราะถ้าว่าหากว่า คุณอยากให้เขาเติบโต แต่คุณยังไม่ปล่อยมือจากเขา เขาก็จะไม่มีวันโตได้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยให้เขายืนด้วยตัวเขาเอง เห็นไหมคะ เพราะว่าในวันที่คุณปล่อยให้เขายืนด้วยด้วยลำแข้งของเขาเอง เขาก็ยืนได้ดี แล้วเขาก็ทำได้ดี เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงหรือว่ากังวลมากเกินไป คุณต้องลองปล่อยให้เขา เติบโตดูนะคะ ปล่อยให้เขาไปยืนด้วยตัวของเขาเอง แล้วคุณจะเห็นความสำเร็จของเขาค่ะ